10 อันดับฉากการตายที่สะเทือนอารมณ์มากที่สุดในซีรีส์ The Walking Dead บอกก่อนว่าเนื้อหาในคลิปมีการสปอยเนื้อหาบางส่วน และจะไม่เอาฉากของซีซั่น 11 มารวมด้วย เพราะซีซั่น 11 ยังไม่จบนั่นเอง อันดับที่ 10 เดนิส ในระหว่างที่เดนิส ดาริล โรซิต้ากำลังเดินอยู่บนรางรถไฟ เดนิสถูกดาริลกับโรซิต้าบ่นเรื่องที่เธอเอาตัวเองไปเสี่ยงเพื่อโค้กกระป๋องเดียว และนั่นทำให้เดนิสโมโห และก็ระบายทุกสิ่งทุกอย่างให้กับดาริลกับโรซิต้าฟัง จู่ๆก็มีลูกดอกพุ่งเข้ามาเสียบเธอจากด้านหลัง ทะลุเบ้าตาเลยทีเดียว เป็นฉากที่สะเทือนอารมณ์มาก ตายแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอะ กำลังพูดอยู่แล้วก็โดนยิงซะงั้น อันดับที่ 9 มิก้ากับลิซซี่ ลิซซี่เป็นเด็กที่มีอาการทางจิต มีความเชื่อที่ผิดเพี้ยน เธอเชื่อว่าวอล์กเกอร์เนี่ยก็เป็นเหมือนกับมนุษย์เนี่ยแหละ ลิซซี่ก็ได้ฆ่ามิก้าน้องสาวของเธอ เพื่อที่จะพิสูจน์ให้แคโรลได้เห็น หลังจากนั้นแคโรลก็ต้องจำใจฆ่าลิซซี่ เพราะเด็กน้อยคนนี้ไม่สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ และก็เป็นอันตรายกับคนอื่นๆด้วย อันดับที่ 8 ชายผู้อ่อนโยนกับโลกที่โหดร้าย ไทริสเป็นคนที่แข็งแกร่งมากทางด้านร่างกาย แต่จิตใจของเขานั้นมันช่างอ่อนโยนและก็อ่อนแอ บนโลกที่เลวร้ายนี้ไม่มีพื้นที่สำหรับคนอย่างเขา ไทริสเจอความเลวร้ายมากมาย จนเขาทนต่อไปไม่ไหว ในช่วงที่เขาจิตใจอ่อนแอและย่ำแย่ที่สุด ทำให้เขาไม่ทันระวังตัว และก็ถูกวอล์กเกอร์กัดแขนอย่างง่ายดาย แม้ว่าพวกริกจะพยายามช่วยเขา แต่ด้วยจิตใจที่อ่อนแอ เขาก็ยอมแพ้กับโลกใบนี้ ในที่สุดเขาก็ตาย อันดับที่ 7 เจอกันครั้งสุดท้าย เมิร์ลได้แยกตัวออกมาเพื่อที่จะซุ่มฆ่าผู้ว่าเพียงคนเดียว และนั่นทำให้เขาต้องพลาดและก็ถูกผู้ว่าฆ่าตาย แบบที่ไม่ยิงหัวนะ ปล่อยให้กลายร่าง ดาริลตามหาเมิร์ลจนเจอ และมันก็น่าเศร้า ที่เขากลับต้องมาพบพี่ชายของเขาที่กลายเป็นวอล์กเกอร์ไปแล้ว เมิร์ลพยายามที่จะกัดกินดาริล แต่ดาริลก็ผลักเขาหลายต่อหลายครั้ง จนในที่สุดดาริลก็ต้องตัดสินใจฆ่าวอล์กเกอร์เมิร์ลทั้งน้ำตา อันดับที่ 6 คาร์ลฆ่าลอรี่ ในตอนที่วอล์กเกอร์มาบุกคุก ลอรี่ แม็กกี้ คาร์ล พวกเขาเนี่ยหนีไปด้วยกัน และลอรี่ก็ปวดท้องจะคลอดลูก แม็กกี้ก็ต้องจำใจที่จะผ่าท้องลอรี่เพื่อที่จะเอาทารกออกมา และนั่นก็ทำให้ลอรี่ต้องตาย ซึ่งคาร์ลที่เป็นลูกก็ขอปลิดชีพแม่ของตัวเองก่อนที่เธอจะกลายร่าง อันดับที่ 5 อับราฮัมกับเกลน นีแกนได้ล้อมพวกริกเอาไว้ และเขาต้องเลือกฆ่าใครสักคนหนึ่งในกลุ่มของริก ซึ่งจ่าอับราฮัมกลายเป็นคนที่จะต้องโดนลูซิลทุบจนตาย โดยที่ไร้ทางสู้ การตายของจ่าอับก็สะเทือนใจคนดูแล้ว แต่นั่นมันยังไม่พอ จู่ๆนีแกนก็หันไปฟาดเกลนอีก ฟาดจนตาย เป็นอะไรที่หดหู่มากๆ พวกเขาตายอย่างโหดร้าย อันดับที่ 4 มันสายเกินไปแล้ว นีแกนที่ออกไปเอายาให้กับลูซิลภรรยาของเขา แต่กว่าจะได้กลับมาถึงบ้านเนี่ยก็ไม่ทันแล้ว ลูซิลได้ตายและกลายร่าง ซึ่งก่อนที่เธอจะตายนั้นก็ได้มัดตัวเองไว้กับหัวเตียง และใช้ถุงครอบหัวตัวเอง เพื่อที่ตัวเธอเนี่ยจะได้ไม่ไปกัดนีแกนในตอนที่นีแกนกลับมา นีแกนที่กลับมาเจอภรรยาสุดที่รักต้องตายไปอย่างเดียวดาย มันทำให้เขาเสียใจอย่างมาก และคิดเสมอว่าเขาควรที่จะอยู่กับเธอตั้งแต่แรก ไม่น่าที่จะออกไปเลย ฉากนี้เนี่ยมันสะเทือนอารมณ์มากจริงๆ จากที่เราเล่ามาเนี่ยมันอาจจะดูเฉยๆ แต่ในเรื่องเนี่ยคือสุดๆอะ ฉากนี้ร้องไห้จริงจังเลยล่ะ อันดับที่ 3 ปืนมันลั่น เบธที่กำลังจะได้กลับไปอยู่กับกลุ่มของเธอ หลังจากที่ถูกพวกแก๊งตำรวจเนี่ยจับตัวมานะ แต่ดอนที่เป็นหัวหน้าแก๊งตำรวจเนี่ย เธอขอตัวโนอาคืน ซึ่งเบธก็ไม่ยอม เธอใช้กรรไกรแทงดอน พอแทงปุ๊บปืนที่ดอนถืออยู่เนี่ยมันก็ลั่น ยิงเสยคางเบธทะลุหัวไปเลย เป็นฉากที่โคตรจะตกใจแล้วก็สะเทือนอารมณ์มากๆ ไม่ทันได้เตรียมใจเลยว่าเบธจะตายตรงเนี้ย จังหวะนั้นคือดีใจแล้วอะว่าเบธเนี่ยจะได้กลับมาอยู่กับทุกๆคน ยิ่งฉากที่แม็กกี้ดีใจที่จะได้เจอน้องสาวอีกครั้ง และสุดท้ายก็ไม่ได้เจอแบบมีชีวิต อันดับที่ 2 คนดีมักตายแบบโหดร้ายเสมอ ผู้ว่าพาพรรคพวกมาบุกคุก โดยมีเฮอร์เซลกับมิชอนเป็นตัวประกัน เขาต้องการให้พวกริกออกไปจากคุก แต่ริกก็พยายามเจรจาว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยสามารถอยู่ด้วยกันได้นะ แล้วก็พยายามพูดเกลี้ยกล่อม ดูเหมือนว่าผู้ว่าเนี่ยก็เริ่มคล้อยตามนะ แต่จู่ๆไม่รู้อะไรไปเข้าสิงผู้ว่า หันไปฟันคอลุงเฮอร์เซลซะเฉยเลย หดหู่และสะเทือนใจสุดๆ ทำไมคนดีๆจะต้องมาตายแบบนี้อะ โหดร้ายมากนะสำหรับการตายของเฮอร์เซลอะ อันดับที่ 1 มาได้แค่นี้เอง เกลน โนอา นิโคลัส ติดอยู่ตรงประตูหมุน แล้วพวกเขาเนี่ยก็อยู่กันคนละฝั่ง ซึ่งเกลนกับโนอาเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกัน ก็มีวอลเกอร์ล้อมทั้งหน้าและหลัง เกลนก็พยายามที่จะทุบกระจกให้แตก โดยที่เขาก็ขอให้นิโคลัสเนี่ยพยายามดันประตูอีกฝั่งเอาไว้ แต่นิโคลัสที่กลัวมากเขาก็ใช้จังหวะตอนที่เกลนทุบประตูอยู่ แล้วประตูฝั่งของนิโคลัสเนี่ยมันแง้มเปิด นิโคลัสก็พยายามแทรกตัวออกไป และนั่นมันทำให้ประตูฝั่งของเกลนเนี่ยถูกดันเปิดทางด้านหลัง วอลเกอร์ทางด้านหลังก็เลยจับตัวโนอาได้ เกลนพยายามดึงตัวโนอาไว้ แต่ก็ไม่สำเร็จ โนอาถูกวอลเกอร์ลากออกไป แล้วก็ถูกกัดกินต่อหน้าเกลน เป็นฉากที่สะเทือนอารมณ์ และเป็นการตายที่โอ้โห โคตรโหดร้ายมากๆ โนอาเนี่ยแลกมาด้วยชีวิตของเบธ แต่ดันมีชีวิตอยู่ไม่เท่าไหร่เองอะ ไปซะละ ไม่คุ้มเลย แถมตายอย่างโหดมากอะ ฉากนี้คือสุดๆแหละ และอันดับพิเศษก็คือ ทุกๆฉากการตายของเหล่าสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเสือ ม้า หมู หมา คือคนตายยังพอทน แต่เห็นเหล่าสัตว์ตายเนี่ยเศร้ามาก สะเทือนอารมณ์ทุกฉากเลย อ่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับ 10 อันดับฉากการตายที่สะเทือนอารมณ์ที่สุด อันดับทั้งหมดเป็นเพียงความคิดและความรู้สึกของเราเท่านั้น จริงๆฉาก 10 หัวที่อัลฟาตัดไปเนี่ยก็สะเทือนอารมณ์อยู่เหมือนกันนะ แต่มันดันมา drop อารมณ์ตรงที่หัวสุดท้ายนั่นแหละกลายเป็นสะใจมากกว่า <laughs> แล้วทุกคนคิดว่าฉากไหนคือฉากที่สะเทือนอารมณ์มากที่สุดก็คอมเมนต์มาคุยกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วย ขอบคุณทุกคนที่มาดู และขอบคุณทุกคนที่ติดตาม คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันด้วยนะ แล้วเจอกัน